ยังเห็นวังน่องปลาแล้วก็อเลยที่บอนได้น้องปลาพาไปดูเนาะเดี๋ยวบางสีมือน้องปลาก่อนี่คือสีงามแท้ก่อนก่อนตะเล้งพี่น้องจะใต้แสงวะก่อน้องปลาใต้แสงก่อเลยเออสีมือน้องปลาพี่น้องเออปรธรรมดาเฮ็ดจะก่ออ่าหลายๆอย่างเนาะที่น้องปลาเพิ่นเฮ็ดนี่ตอนแรกๆนี่บ่คิดบ่ถึงเลยว่าน้องสิเฮ็ดได้ โอู้หน้องลึกๆยังก็เฮ็ดได้เบิดจนอายสาวเว้นี่ก่อเฮือนก็เป็นเป็นว่าช่างผู้อายเพิ่นบ่ได้ชวนไปไทยนําบ่ชวนอยู่ชวนอยู่แต่ว่าจังได๋บ่อยากไปย่านเพิ่นป้าไห้พ่นเลยบ่เมารถเออเมารถอ่าอ่าเราไปเราโยงกันไปนําบ่เราว่าไปอยู่ย่านแต่รถเต็มวะยังว่างอยู่เราะน้องปลาไม่กล้าไปไทยนี่จังได๋อันประเด็นบ่กลัวเมาแอร์ใช่ สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องฟังลาฟังไทยและต่างประเทศเนาะกะทักทายสบายดีเนาะพี่น้องเนาะกะมื้อนี้กะอยู่ที่บ้านน้น้องปลาเนาะพี่น้องลูครึ่งไทยลาวพี่น้องเลยกะมาเยี่ยมมายามน้องเพื่อนคือเก้านั่นแหละพี่น้องเลยกะเห็นมาเตียงเพื่อนเข้ามาเนาะหาน้องเพื่อนมื้อนี้ก็ได้กะ จีน,นเนะาะถ้ากินเบาเตียงเพิ่อนเกษตรกรเดินทางไปฟังไทยเนาะไปหักษาจีนในผ้าน้องหน้าหรือว่าสาวหน้าเอื่อหน้าเนาะไปหักษาดวงตาแล้วก็ทั้งน,น้องมูก,กไปคือกันพี่น้องเลยเนาะกัเห็นเพื่อนแหวมาหาน้องปลาว่ามีเวียกมีงานนำหน,น้องปลาแวีเวียกแวยงานน,น,าน้องปลาก่อนจังสิได้เอาเดินทางออกไปนะพี่น้องเนาะและ้วเนาะมินิกาอยู่ที่หน้าบ้านน้องปลานั่นแหละพี่น้องเลยเนาะ ແລະສາບຍາກາຈີກໍປີນກ້ອງໃຫ້ເພິ່ນພີ່ນ້ອງເດີ້ຮັບຊົມນໍາກັນເນາະນ້ອງເອີ້ຍນ້ອງພີ່ນ້ອງຄືອ່າທັງຕງກິປພິນກມາບມາພິກນນພວ່າເພິນຢນທສືຈງດນາຢນທດເງິນຄາສາຊືນັນຊືນຮັດຮືນນກນພີມອນຫ້ດນາບິ່ິອນນ ก่อนทีไปกับมาหาน้องปลาก่อนพี่น้องเอ้ยผู้ทางเน่ยงกันทะเลาัยคับรถเข้ามาหาล่องก,ทก,ก,กะทางไงเตี๊ยบไปก็คือสิเลียเลียงแรงงานกับน้องปลาเลยเนาะผมาพว่าพอน,าน้องปลากะอยู่ที่โฮมอย่างเนาะว่าโอ,อเป็นอันนี้ต้นดูบ่ออโอ้ยเนาะว่ามาสบายดีเนาะสวัสดีเนาะ ว่าจะชิลลาซาไปน้ำเพลินนพี่นงเลยตองปลาทีไปฟังไทยใชบเป่เห็นเบาเตียงมาหาเอ้ายันว่าเนาะเมื่อไปเยี่ยมบ้านเกิดเมืองนอนไม่ได้ไปใช่ไหมไปนพี่น้องเนาะยันมารถเปล่าบนนั่งบนเสียก่อนมาเนาะเาดูโฮมดูให้หน่อยน้องเลยเออเนาะไปนั่งน้ำมาลาซาพูดแล้วไปเนาะนพนงเลยเนาะวนพนงเนาะ สบายดีใช่เลยไป็นไงครับไเรากินเอึงโดยสบายดีเนาะสบายดีเด้อทางนาซาวน้องปลาเป็นน้องเนาะเพิ่นบอกยังบ่เพิ่นมาบอกมันก็เอาอันนั่นแหละเดี๋ยว่าน้อยยันไอเพิ่นมีเวียกย่างนั้เลยให้น้องเพิ่นนี่เรียบร้อยที่แบบนี้เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าทางอายเพิ่นนี่สิมามื้อใดเนาะ อ๋อน้องเวตาอยู่เป็นั่งไปนั่งน้อยเงินมา10จุดจุด10จุดอยู่ดีๆอยู่น้องพี่น้องเนาะโอ้โหจะได้อย่างนี้บานิท้าปุ๊บแล้วอ่าเพิ่นย่านเนาะลูกเราญาติเลยญาตเอาขนมนี้ไปหัวเราดูดก็ได้เลี้ยงเยอะนี่หน่อยนี่เผาย่านิห้ยดูดหายเนี้ยหากลังหู้ว่าเราเป็นแม่ห้าเป็นของคุณแล้วโบ้ได้แม่ใหม่เลยเนาะแม่ใหม่แล้วผัวเสียโดยโดยโดย คือแนวเบาวน้องป่านี่ได้เฮือนแถมซานคือเพิ an, ่นว yeah, no. ่าเฮือนแถมซานแบบไรนะเนาะได้ม huh. mm ีแถมลูกออืได้มีแถมลูกเนาะคือหมานแท้หมานเนาะอยู่โอ้โดยๆๆยโดยได้ายเพิ่นบ่ได้ชวนไปทายนําบ่ชวนอยู่ชวนอยู่แต่ว่าจังได๋บ่อยากไปย่านเพิ่นป้าไปพุ่นเลยบอกเออเมาลอดเออคือย่านเมารถเนาะโดยใจลึกลึกอยากไปอยู่บ่ เนี่ใจก็ราอยากไปเพราะว่าเขาเขาเขาบุรีมีเป้าหมายนี่น้องๆเนาะเาจะไปลินไปหวยซื้อปัดกับบลึงทั้งฝั่งใต้วเ่าใช้จ่ายสินะค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นแต่ว่าถ้าจะไปลีก็ทั้งเข้าวายเพิ่นก็อาจจะให้ไปยูดอกเนาะพี่น้องเนาะเรื่องที่นั้นรถก็ยังว่างอยู่อะไรเราโยโยยองกันเราไปนัมบ่อร์เราไปอยู่ยันแต่รถเต็มอ่ะยังว่างอยู่เราน้องป่าไม่กล้าไปไทยนี่จังได้แอนประเด็นบ่กลัวเมาแอร์ ก็มอแอร็ดเด้อก็มอแอร็ดเนาะตัวเอาเนาะจังไดกะเรื่องเหื่อเรื่องซ่านีเขาให้สำเร็จเขาให้ความฝันเป็นจริงเงี้ยวายไอ้เพิ่นได้บอกอีโบสิกรับมเมื่อไหร่ยังมีเป้าหมายเนี่ยเนาะไอเราจังมาจ่ายไปก่อนพี่น้องเลยหมอบหมื่นส่วนหนึ่งแม่เนาะถ้าก็ยังไม่ผู้ได้ขาดชุมขาดทางเหตุเฮือนนู่นนี่นั่นนี่แบบน่อกป่ะหูอีบอเอากับบริษัทถามเขาไอ้เพิ่นพี่น้องเลยค่าดทางค่ายนังนะ เราปลาในเฮ็ดทรายได้ก uh ็ได้เบ no no, ิดเราเราบูนะเอาพอว่าค right ือว่าในน้องเพควนเนาะในได้ก็ได้น้องเลยแล้วก็บัจักแต่ว่าสีเฮือนนี่ก็คือเราว่าและเนาะต้องเป็นสีชมพูเอฟซีเพื่อนเมย์มาอยู่เรื่องสีสีเฮือนน่องปลาเป็นอะไรนะคนว่าอย่าแนะน้ำปันได้เด้อบอยากขอคัาวข้านคนละขอคัาวข้านเรื่องสีเฮื่อนเป็นอะไรนะมั่วนะแบบไปถึงจะสีชมพูสีชมพูเป็นอะไรมันมันเจ๋งพอดบ จิ้งใหแหละหวานเววพูดว่ามันหวานเวว่่า่น่ก็งนะนว่านะนำออกเป็นสีนน้ำเงินบอสชีย่างสีบุลงบอลีเพฟ้ายังไงใส่เคียงกับนกปลาได้ยังบัดไดท่นะไรก็ได้บ่ แต่ว <correction> <t> ่าตามใจผู้ยูแล้วเนาะแต่เพิ่นผู้เดีเล่นดีเตมมินสุดยอดเนี่ยพวกกีเทนออกมากเลยอันนี้นะว่าวว่าตามอีชี่เพิ่นว่าวอีซี่พี่น้องน้องอันนี้โบเดเมนว่าทั้งเบลตาเรือทั้งน้องเบลตาเพิ่นว่าให้เตรียมสีได้เนี่ยแต่ทั้งภรรยาเพิ่นชอยแล้วแต่เจ้าของเพื่อนเพิ่นเนาะแล้วแต่เขาง่ายๆเพิ่นดอกอันนี้นะเนี่ยสีได้กันเนี่ยนั่นเนาะผู้ยูเพราะว่าทั้งเอฟซีเพิ่นเมินมาบเบลตามันมักแต่สีวานเวลเป็นผู้ชายอยู่ เจอยเป็นกระเทยไปจ้ะจะเป็นกระเทยเลยเจ้าเสื่อว่าอะไแบบยังเอี๊ยมกระเทยแบบฉีแบบแจ้งๆหุ่งแนมสบายตาทีนะเม่นเป็นกระเทยเจ๊ดี่ใช่ปะเนาะใช่ปะช้ำโบมักอะไรเม่นสีเขียวเด้อพี่น้องเนาะสีเขียวสีผ้าอันนี้บ่อยากมักปันไดกับสีสีแดงพี่น้องเป็นี่ยนะให้ยแน่ว่าชวนไปไทยเดินห้ยแนเนาะแดงคนงามที่สุดช้ำเชื่อแกนร่มแก้ยาวที่นี่มักเยอะว่ะี่น้องเป็นแถมเนาะช้ำว่าให้ชื่อหรือกับผู้ชื่อใด เขมรถเนอนุ่งมันมันสบายดีใชนะมันสบายดีแหมมันซับดับมันอย่างดีอยู่แบบโอเคอย่างนี้น้องป่าคือเสลื่นๆอ่าเย้กันนี่โบน้อยมุ้น้อยใจว่าจะไปไทยโบฮึคือเห็ดเสาวหมองอยู่เนาะโบโอเคไปแล้วขั้นมูไปแล้วคนจีบแล้วจะไปยุบแจ๊กน้องป่าข้าเตีนน่องมวยไปน้ำนี่โอ้เขาให้หมดไปแล้วเขาได้หมดไปดีขนาดเองเขเตี้ยวเรา กินรถไทยก็เมากินรถไยก็เมามาเด็ดบ่ดนอยู่มาเดีเาก่าองบ่ต้ายาไว้เทะคือว่าก็ลังบ่อยเขามากี่นี่อชคจุดมาถูกเออคอยคักแล้วตั้งแต่แอนเตรียมตัวชงอันสาวนากับท้องก็เริ่มห้อง สิลงไปสวรรค์แน่พี่น้องเว้ามื้อนั้นมื้อนี้ยนมันค่ํามันพี่น้องเนาะอย่าไปํานมืดก่อนเออสิเว้ามื้ออื่นดอกบายแท้นะมือนะง่ายะมาจับนบนข่อยนะลายอยู่มอก่เ็ตาก็มีเมียข่อยนะบ่เียจะจับเห็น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 เบิดเนาะว่ามันเล่นไกมันเห็นเบิดได้เห็นฮอด่ตุ้มสิวพี่น้องเอ้ยป ไปาชื่ออยู่นักินเนาะยังน้องเวลเลยเนาะน้องเวลนไกลกันอยู่เนะเดี๋ยวเพราะว่าเมื่ออื่นนี่ย่านอาจจะสิบูได้ขึ้นมากกว่มีย่านสิไปทางเพือนน้องจุดใจแต่ว่านี่กับชิอาชาไปเฮ็ดเองเลยนะโอ้เรื่องผานั่นนั่นแหละ่เองเลยขาบอกกับน้องเราอยู่ได้ว่าอยากเห็นให้มันเลี้ยว อ่เพราะว่ามันก็เป็นอันัแทาเสียเวลาเกินนี่ช่ยเองแล้วก็อือพักกันปรึกษากันอยู่เดอนนี้ก็ได้ปิดังอย่างเดียวไปใชาเองถึ่งแมกกาหนาฝุ่นเนาะแบบโบได้บอกขามหน้าขามตาทั้งไอ้ช่างแล้วเพราะว่าซอยแล้วก็เม่นซอยแล้วเพรล้อเราโดนแล้วเนาะเอัพฟระมาณนี้แหละจ้ะโอเคน้องแววตาน้อง สุดใจเอ้ยอ่าสบายเดินฮุ่นละค่อยเนาะสบายดีเนาะพี่น้องเนาะทางว่าตาเพิ่นก็จบกล้องก่อนอน้องุดใจลด้พี่น้องเอ้ยเนาะเอา่แต่ทงสร้างบ้านสร้างเฮือนมีกันคนละเนาะ4คน4คนโอ้ยวังหันคือว่า3บัดนี้มา4แล้วบ่มาเพิ่มบ่เนาะเพิ่มบ่เนาะจบ่ได้เพิ่มเออคนที่5กเวียนี่แหละพี่น้องเอ้ย khởi nó mà hiện năm phần nó qua ca sông ca sang cứ xin nát đây. Mười nương. ờ. 6 làn Cứ coi nè, nấm răng tìn còn dư đấy. đấy ừ. à nè. Ah, là. Thành phần. Thành phần. eo khan. พราะว่าชิเล่บิดหลังนี่บ่นับแล้วเนาะนหะเนาะโดยไปเที่ยขั้นตอนแล้วขันนี้ก็ะทำนี้แล้วขันนี้ก็ะทำนี้เนาะเดยกะก็ว่าบุคคลยั่นยั่นบุตรท่านเนาะโดยเอารุ่นเบิ้งพี่น้องเลยขันสิทธันบุท่านอย่งใดก็ได้เออขันท่านก็ดีใจนะพี่น้องเนาะ สักกระดิ๊กเล่นน้องป่าเนาะอ่าได้สีชมพูนี่แ่ไอ้จะโดนตุกน้อนนะจ็รวลากราบวชลำกันลำกนจะบวชเอกาบกันเนาะใครที่หาเอาแบบต้น老ต้นใหม่มาปลูกนะอบานนใหม่กออควมคิดน้องป่าลังจากที่ว่าได้เฮื้อตกเต่งย่อมสีตกแต่งเนาะ อย่าปลูกต้นไม้อ้อเพื่อนปลูกดอกไม้้ยังบุญทันได้โล่เบิ่งชั้นไหมยังได้น้องเวตาจะเบื้องระโบยังกว่ายังบุญทันได้ไปจอบเบิ่งชั้นพี่น้องเงยเพราะว่าบางครั้งกับเขาให้เพิ่นกับกำลังทำธุระปั๊บปังเนาะกว่าทั้งให้เพิ่นกะเผาลงไปทั้งฝั่งไทยแน่ทำไปคนแก่นพี่น้องเงยไปรอบนี้ก็ถือว่าหลายคู่หลายคนณจะเสียใจทั้งน้องป่ายอะไรบ่ไปน้ำพิ่นเด็ดนี่เด็กเห็นน้องป่าไปฟังไทยยืนว่าอะไรกินไปทตาวเด็กเบิ่งไงมาในคลิปมานะแบบล้ใช้ชีวิตแบบใด เป็นจังได้ขับรถพยาบาลแล้วเด็กได้มองแอารถพยาชนะไม่ได้ชมแต่น้องนะเขาบรถพยาบาลขับรงป้ายันชมน้องน้องป่าอ่าคือกันเราเมารถเด้อแล้เป็นคนเมารถพี่น้องถนัดอ่าจึงได้ไปแถวบ้านเทายังเมาเนาะขับรถไปไกลให้กันเท็กแล้วเราเพคนเนาะ ลงเตียงค่กรดิตกีเมาวจันเด็กก็ยังเมาพี่น้องเ้ยคันว่าเราได้ขี่รถวิโกหรือว่าอันี่เน่นี่ยันอักลากอยูะเนาะเจะยาวเด้อพวนเราม่รถวิโกจันองเราบอกมาเนาพี่น้องเนาวันนี้ก็ได้ได้ท่านกินข่าวกินน้ำเราป้อวันนี้กับพี่แสงล่ะกับตุ้มอึต้อึงอ้กินหอต้มอึงบาดที่นี่เนาะพี่น้องเนาะกานอึงเสียโาน ໂຕຕຕต่อ60,000ชีวิตໂຕ60แม่ขาบ่บ่ขายจเอออึ่งตูคักซอตใบมะขามอ่อนนั่นแหละเออเจ้ากินนี่ก่อนพี่น้องเนาะพนพากันเลาะเบิ่งเฮือนเบิ่งานแล้วป้าขออยากเบิ่งยอดว่เจ้าสิบ่ไปบ่ ไปน่วกันเนอะน้่งวอยากไปใช่ดอกเนาะพี่น้องเนาะได้ไปคนเดียวแล้วเนาะคนเดียวก็ได้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะไปคนหนึ่งู้เดียวก็ได้งอนแหละเออไปฉันเอาพี่น้องเอ้ยไปร่วมเพื่อนเบิ่งซานน่วกันว่าเป็นยังไงน้อพี่น้องเนาะอดขั้นตอนไหนแล้วเนาะโอ้ยกินขนมแล้วทั้งนี้ค่อยแล้วบ่วอยอกแล้วดอกยันละหาพี่น้องเอ้ยเนื้อมือยกงหาได้เพื่อนอย่นั้เออทุพี่น้องเอ้ย thế nên kẻ đang cạy kiếm nói phi nông nó hơn cả ngàn ngàn á nô nông ra ta nô nhận mấn đinh đực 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 này nó chìm pha nông ba tết lấy còng khỏi ní lọm xay mòn lấm xìng đây đây ní nó phi nông ấy nông ba mòn lấm xìng nhau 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 nó nhau nhau là bố đớn năng đớn thưng thưng á nông ba khơi xe nè hả anh đi đi nó khơi, เต้นอะโซโซสเตปเซียนอาหารให้บองยิ้มสันบอเอ้าเนาะโซสเตปเซียนอาหารฉลองอะตั้งเสาเด้เนาะว้ายทันใจพี่น้องเลยงามอีกทีใหม่บอยเกบตึ้าขุ่ทั้งไอเจียงแล้วก็ลังสิไปพี่น้องเลยกลังสิเดินทางไปอ่ฝั่งไทยเนาะเดินทางปลอดไฟเด้อบัตรถูกสุกคนนงป่าเลยนกคนตาแนว ให้เลยเอ่อน้องปาจักกะแลนเฮ็ดลมคุมไปน้ําได้สักติควนเลยไปแล้วไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเดินทางต่อสู่คอนกันพี่น้องเอ้ยอ้ายเพิ่นก็ได้เนาะใกล้กันอยู่บน้องปาแล้วก็ได้ก็บ้านเวใกล้กันน้องปาแล้วลืมบแล้วจะัอยู่บป่ะบ่คักก็อยู่ให้เราเตนยาวๆสลองอ่าแงสาวเฮือนล้นี่นะถึง่ ผูกน้องป่าว่าเห็ดอันนี่หลานชายโอ้มาหนังคืนนี้เลยกออกลางคืนเลยไปจนคืนเลยบ่จตัแคากะรีเนาะทั้งซางเขานี่ว่าเอาไปน้องเนาะว่ายอยู่เห็ดกลางคืนไปเลยน้องป่าก็มาช่วยเพื่อนบ่น้องป่าก็ก่อเป็นอีกก่อว่าเกิดกันเหตุไรเหตุไรเอา อันตรงกลางนี้ว่าเรือสุนน้องปลาเป็นช่างเป็นช่างทำบ้านว่าไว้พี่น้องเอ้ยแล้วก็ก็เป็นเนี่ยเอ็มลอยมาให้ทั้งน้องปลาไว้ให้สร้างก่อนน้องเียวตาจับ่านเนาะเอาอะขนมให้คอยได้ชมหนึ่งเด้อโดยโดยขนมที่คอยอาซื้อมาไว้แล้วะบ้าตอนน้องปลานั่นแหละนั่งลงก่อนน้องเลี้ยนเมื่อยแข้งได้เขาเป็นผู้ชาวบีแข้งใหญ่มาได้ผู้บ่าวชิบะมักญาติผู้บ่าวบูมักได้เขาบีแข้งใหญ่นี่ มื่อนั้นพี่เจ้หัดกล้ามกันไปเมื่อนั้นน่ะลองแห้งกันนะเมื่อวคือ่อาจะได้กินยาพาราปวดมากกว่าพวกนกนงปลาจะได้กินยาพาราอันนี้พี่น้องตั้งแต่อ่านเจเน่ออกแห้งกันกับซาเวลเนาะหัดกล้ามกันพี่น้องเลยลองแห้งกันซาเวลตื่นมายังโบคอยบันไดย,ยังปวดอยู่ใน,นหนึ่งนอนตอนคืนค้างโอ้ยๆเจ้าโอ้ยเฮ็ดแล้วอ่ะนงปลาเฮ็ดแล้ววันนั้นเอฟซีเิ่นเม็นมาว่า สาวแววก็หูแดงปัดปาดว่าซั่นน้องปลาก,ก็หูแดงว่าแต่บ่ยยมีไผยอมไผข่อยก็มาอา่าแพ้น้องอ่าน้องปลาเนาะพี่น้องตอนเป่ายิ่งสุบกันน้องปลาสนะเรียบร้อยบ่ได้ยากน้องปาเฮ็ดสมว่าเมมาป็นนักเลือดนะอา่าจังไดทางฝั่งไทยอีหลเนาะทางสุพรรณบุรีแม่นบ,นบ่เพิ่นว่าักร้องดังเท่านั้นก็หลายเพิ่นว่าเลือดฝั่งไทยนี่ทงสู้อดทนขยัน ได้แบบนองปลาได้เลยทั้งสู่ทั้งอดทนทั้งขยัญญนนองปลานี่มีความสามารถพิเศษร้องเพลงลำต่างวายร้อ,ยอ,ย <laughs> องเพลงก็เป็นพ่อนก็เป็นนะพี่น้องอแมน,น <laughs> แมนก็เลยซื้ <c oughs> ทอทงน้อยเอา <c oughs> เอฟซีคนละมต้องให้น้องปลากินขนมลายเด้อวะยันเขียวแล้วเหียนมะ เอ้าอันนี้ของน้องแววตาเพื่อนอันนี้กัเอีมน้อยไว้ให้สร้างเพื่อน้องเด้อสร้างเพื่นเหตุจุดที่น้องไฮไลน์ได้ชิเฮียนเพื่อนป็่นวาวานเพื่อนจุดที่ไปเนี่ยเอฟซีไว้หัานเขียวไฮ้ลน์ชายโอ้ไว้ไฮ้ลน์ชายไฮ้ลน์ชายอยู่บ้านเบี้ยชายอยู่บ้านเบี้ยชายทางด้นนี้โอ้มีหลานชายบ่อยจังนี่เลยลูกปาเออคุณเดี๋ีก็มีหลานชายเนาะหยอกเด้อน้องเด้อว่าเหาะเจ้าอย่างไฮไานเจ้ากินลายได้เขียวแล้วชิเฮียน เขียวแล้วเหียนแล้วฮ่าหมดท่านยังหมดท่านเลยฮะไม่หามป็นไปก่อนแล้วเขียวก็ได้ก็นั่นแหละนาะพี่น้องเนาะอย่างนี้ทานได้ช่างกับน้องเพิร์กินนี่วอดเรื่องหัดแห้งกันเมื่อนั้นแล้วจมเลือดบ๊อบจมเจ็บแขนข่อยปวดแขนไปเก็บบ๊กินยาพาราเะไรท่างนี้เออเออเกมเจ้าหนูเป็นตาได้เกี่ยวเจ้านี่เนาะโอ้ยเนาะมันตบุกมวยอะอย่างนี้จะเจ้าอันเล่นเบิดแล้วบ๊อบ ยังอยู่ได้เงิน FC ที่เพิ่นฝากมาให้เล่นเกมจังว่าส่วนน้องเพิ่นอยู่นี่เอ้าฉันก็มีแต่ว่ามือพร้อมหน้าเพียงตานแก็ทางน้องมวยอ่าน้องเตี้ยก็ยังน้องมวยน้องเตี้ยอ่าเจ้ายังอีกครึ่งนึงว่าซั่นะทางน้องเตี้ยอ่ทางน้องมวยยังเต็มที่แม่น่ยังเต็มแม็กอยู่น้องปลากับน้องเตี้ยยังพอดีครึ่งนึงยังคนละครึ่งน้องมวยยังเต็มร้อยน้องมวย บอกเราเตรียมดีๆเลยฉนเนเตีียนี่บอกห้องเพียงกับห้องเอยที่เจะจัดการเราเด้อน้องปลาเขาบอกขับเราแล้วห้องจัด้สองคนช่วยมาช่องซาบผัดก้งทเนยอี่าคห้องเปห้องักเครื่ขาดเครื่งจำปลาเนี่ยชักเครื่องจนขาดเฮงอะไรทรงเตียนเนาะน้องปลาานห้องเพีง ซักเครื่องขาดเครื่องพูดพูดอย่ายอย่งเนาะเกระโดียอกกระโดดอย่างง่าย่บได้อเฮ็ดอย่างง่ายบ่บบเออจู้ว่ากายทางมาเอผู้สาวสักเครื่องเว้าจักเว้าไปเนาะพี่น้องเนาะก็คือว่าเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เข้ามาเยี่ยมมายามกี้ไว้ที่ขึ้นมาผูกแขนทางอ่าตตาเพิ่นาวตาเนาะพี่น้องเนาะกในทีุ่ดก็ล่มลพี่น้องเอ้ยอ่าิวางอยู่นอยนึงปาก็สิสิไปบู่กแขนแล้ว อน้องปลาก็าได้ไปนะพี่น้องเนาะเจกมาทั้งนั้นพอดีประสบกันกับมาน้องนะน้อพี่น้องเรากำลังสิดเขาอ้ายเ,เพิ่นกำลังเตรียมตัวน้ำซุ้งลงบางกวนแกน,น,นเราเรียกว่าเอ้ยรอรุ่นกันเด้อว่าน้องปลาที่ได้ไปฟังไทยน้ำเพิ่นเมื่อวะจะชิดอยู่ได้เมียนนี่ที่ชุดกะจะเลือกวัไปเองวัวเอฟซีเพิ่นกามินมาหลายพี่น้องอยากให้น้องปลาไปฟังไทยเนาะน้องปานี่ก็ได้เอ้าไอาสันชวนน้องปลาไปน้ำเน่พาน้องปลาไปน้ำเน่เพิ่นว่า บ่คอมคิดลึกๆน้องแล้วน่ะย่านเมารถบ่ไปก็ละย่านเมารถถ้าบ่เมาก็คือสิไปอยู่หนองป่าข่อยเบิ่งแล้วนี่บ่น้านำใด๋รลก็ต้องไปค่นแลาบ่เมารถไปได้แล้วไปรกิจทางเฮือนเองคือสมเออนี่แนวก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาคง1มาบ่ไปก็เฮือนแล้วอยากแงเนาะบางเทื่อก็ได้ก่อ่ยอ่าจังได๋ช่างเพิ่นด้คืนนี้ก็ก่อได้จักอันก่อได้จักบ็แล้วแถวนึงแล้วแถวนึง เคยโขลยบน้องแต่ก่อนเคยเธอแรกในชีวิตเพื่อนจะคของก็เลยอยากลองเห็ดกระสมวานี่แหละสายเลือดลาวไทยพี่น้องเอปยะสมประสานกันงานก็เห็ดเป็นเิ่งก็บห้องได้พ่นกับพ่นได้ในที่สุดอน้องปลาเห็ดอ่าพี่น้องเอ๋ยว่าลายแยกกันห่างกันชางเป็นได้เป็นช้างก็สางก็เป็นเนาะบุ๊มเมนเจ้าบ่เถียนนะน้องป่า ไกลนี่คอยเห็นมันอยากเบี้ยวเลยอยานเบี้ยวหรอวะของน้องล่างนะพี่น้องเนาะเอายกคลิปไปเด้อพี่น้องเด้อบันนี้เด้อเนาะไปว่ายดี่เนาะมาเบี้ยนนี้พี่น้องเอ้ยข่อยย่งอยู่ได้ข่อยเนาะอย่างเห็นวังน้องปลาแล้วก่อเลยวนได้น้องปลาพาไปดูเนาะเดี๋ยวเบลสีมือน้องปลาก่อนี่คือสีงามแท้บอกนะเนาก่อก่อตะเล้งผู้ที่น้องจะใต้แสงวะ ออกอ,อ,อกน้อ,นองปลาใตเสียงกอเลยเออสีมือน้องปลาพี่น้องเงยประ่าธรรมดาเข็จกอเจเทียวนี่เทียวใดทางเทิงหรือทางบุมตัวนี้ว่าพอใช้ชุดเลยโอ้ตัวนี้เทียวเทิงเมลเลยตัวน้องปลาเก่งเลีพี่น้องเงยก็ก็เป็นเพื่อนน้องปลาคือมีอ่าจิงไใดน้องปลาเห็ดเองนำ้ำคือคุดกับคุดเอง บ่เพิ่นขุดเพิ่นขุด,ขดโอ๋ได้เจ้าก,ก็ลองกอ่อเนาะเป็นสิได้คืออยากกอ่อเนาะอยากกอ่อ <laughs> อยากเรียนอยากเรียนอยากเป็นบ่อ <laughs> เอาไปเฮาไปโฮมก็มันแดดแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะเฮือน้องป่าน้องป่าแล้วก็ยมีอ่ิได้ตัวเองเฮ็ดเองนําแน่แล้วก็ก่อไปแถวนึงมือวานนีใต้เพแสงเฮ็ดเลยก็ได้บริญาณแล้วว่จก่อเฮือนนี่สบายน้องปาแล้วว่ โอ้ถือว่าน้องปลานี่มาผู้เล่าลึกๆเลี่ยวนี่ความสามารถบุฒิธรรมธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ยน้องปลานี่ตอนแรกนี่เอฟซีเพิ่นเห็นนี่มาหาเจ้าแรกๆเบิ่งช่วงเจ้าชีเห็ดบ่อร่องเพลงร่องบูเป็นคือสีอายสิญยังข้นคือสชิบูเป็นอหลายย่างเนาะที่น้องปลาเพิ่นเฮ็ดนี่ตอนแรกๆนี่บูคิดบาถึงนี่ว่าน้องสีเห็ดได้พอหูน้องลึกๆยังก็เฮ็ดได้เบิ้ด จนอายสาวเว้นี่ก่อเคื่อนก็เป็นเป็นงแค่ช่างผู้นักร้องก็เป็นอ้สื่อสาวแววตาไปไหนดอกเลแววตาเฮ็ดยังไม่ได้เป็นน้องเอ้ยเลยก่อเคื่อนไม่ได้เป็ี่ยนเลยเลยนะเป็นที่หิวปูนเอลยนะคอยก็บเปลี่ยนกันไปกับให้เพิ่นบอกเพิ่นหนึ่งให้เองนะเพิ่นบอกเธอหนึ่งว่าเฮ็ดจังซี่เด้อเฮ็ดจังซี่เด้อเจ้าก็จัดการเลยต่อไปาตัวสายเลือดนะ ฝั่งไทยนี่แห้งขนาดเลยทะลุมาฮอดลาวพี่น้องพี่น้องโอ้ตัวโอ้สามห้องสามเทียวเนาะสามเทียวพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็เพิ่นสิได้เอาดินเข้าแล้วบดนี้เนาะแล้วก็ก่อขึ้นก่อขึ้นพี่น้องเอ้ยรอรุ่นกันว่าสิงามซใดเฮือนน้องปลาเนาะแต่ว่าสียังบ่เปลี่ยนใจบ่เนาะค่ะคว่านก็ ยังบ่ตัดสินใจยังบ่ได้บ่ได้โอ้แต่ความคิดลึกๆว่าอยากได้เนาะสีชมพูคือโทรศัพท์เพิ่นพี่น้องเอ้ยแต่ก็งามคือกันควมมาของไยมันอยู่แล้วสบายใจเฮาก็เอาอันนั้นนาเอ้ยแต่เอื้อยว่ามาก็คือ FC เพิ่นเว้นอ่าอ่าออกความคิดเห็นซื่อความมาของเพิ่นนี่ความมของน้องตามความมักเฮาสิเอาตามความมักของหลายๆคนของคนอื่นมาก็บ่ได้งท่เฮาบ่มักเฮาก็นอนบ่เป็นอยู่บ่คักลไปบอกไว้เลยเนาะ ได้โมนี um ้น <c oughs> uh, ้องเตี้ยน้องมวยเข้าไปใช้ภูขาเพิ่นเพิ่มชาวบ้านค่ะไปยัมระบาดท้องวัดเพิ่นเพิ่นดีเศร้าคนระบ่แล้วก็ลืมทำใช่กับว่าแต่ลงลงเถื่อนเยอะล้วก็นื้องมวยเออน้องปลาเอ้ยผู้เมีน้องน้องเตี้ยเขาได้เตี้ยเตี้ยตะปัดเขาอยู่ใส่นอนเงื่อนโอ้่นเมื่อเงื่อนเลยนอนหินโทรศัพท์คนน้องน้องเตี้ยเพิ่นยังนอนหินโทรศัพท์อยู่วันจันเอ้าเนาะ ยงใดกะสิประมาณนี่แหละพี่น้งองเลยมื่อนี้ก็ข้ามาเยี่ยมมาย,ยม,มายามทั้งลงปลาเนาะก็เห็นไอเตียงพนมามื้อนี้กะมาเหมาะเงินไ้เนะาะเทอดใดเนาะทกล้านหาเศโอ้เบาเตียงมอบเงินคาสาร้าใไ้ไว้ก้นฮู้ว่าเบาเตียงนะ่ะไปฟังไทยนี่สิมาเมือ่อใดเนาะก็ละเลยหมอบเงินไ้ทั้งสร้างกอนทกล้านหาเศเฉพาะเงินอาคาสาร้างบ่หรือว่าเงินไว้ซื้อสิ่งของต่างๆโอ้เงินค่าสาร้างเลย อันน้องปลาพอฮู้อยู่บ่ว่าเพิ่นจ้างนี่จ้างหยังแน่ที่ว่า6ล้าน500,000นี่น้องสาวละไงแมคานโอ้ยอสาวกับพีคานแต่ดินคนละอย่างม,มีแต่ยอสาวกับคานนี่ล้าน6ล้าน5โอ้ถือว่าอ่าพอพอพอันนี้ด้เนาะพอจ้างอยู่พี่น้องเอ้ยเอาจังได๋ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเนะาะจังได๋สวัสดีขอตจบคลิปก่อนอ้าวสวัสดีน้องสวัสดีอ้าวสวัสดีบันดนึง สวัสดีฟังไทยเฮาอบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจ้าอันนนพี่น้องเนาะงจินดากับคิปนี่ซาเบียจะขอตัวลาไปก่อนเน้อจินดาก็ขอบคุณทุกณหลายๆที่เข้ามาชมมาฟังคลิปใหม่ซาเบียแล้วเบิ่งโฆษณาให้เดอ้อซาเบียขอกราบเข้ามาสบายดีสบายดียดแล้วพบกันกับซาเบียในคลิปต่อไปเดอ้อบ๊ายบาย